โฟลงไปเลยครับผม มักใส่หอมเปรย์นำ เติมน้ำตาลครับผม พริกไทยหอมๆ กระเพาะปลาผมแช่น้ำแบบ ทำเป็นชิ้นยาวๆครับผม เย็นตาโฟกระเพาะปลาหม่าล่า ค้างปลาหมึกปลาหมึกกรอบหมักเล่นลงไปนำ สะใจเลยครับผมหม่าล่ารสนี้โคตรเผ็ดครับผม ซอสเย็นตาโฟนี่ก็เปรี้ยวหวานลงตัวแซ่บมาก ครับเริ่มได้ที่แล้ว เติมหอยครับผม ฉีกๆสักหน่อย รอให้กระเพาะปลานุ่มๆก่อน มาครับผมตอกไข่เละๆลงไปครับผม เย็นตาโฟเส้นเขาใส่เป็นกระเพาะปลานะครับผม ไฟฟ้าดับไฟฟ้าไม่มา เดี๋ยวกินได้ไหมมันเผ็ด อืม อืมสมความมากครับผม กินชามาเลยหมาล่าเยอะกว่าหมูเลยนี่ กลับมาครับกระเพาะปลาไปเปื่อยพอดีเลย เอาเชาะ ผมเก็บความร้อนมากเลย ลองกับซอสพริกพริกปูด้วย เข้มข้นนะครับผมเยอะเยอะไม่ได้ มาลาเขาก็ใส่แบบเต็มสูตร ก่อนหมดไงเลย ซอสเย็นตาโฟก็จัดเต็ม ไข่แดงเยิ้มๆ อะไร ยังวันมันตอมบ่โอ้ยพัดลมไฟไม่มาเฮ้ย ครับ ป่าเยิ้มๆกับไข่ ลองหมักเลียดินมาครับผม อืมหอม หมึกกรอบครับผม เย็นตาโฟนี่ขาดหมึกกรอบบ่ได้ครับ เอาแบบเปิดพัดลมทองมัน แต่มือเนี่ยผ่านแล้ว ไปดับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวยังไม่มีที่อยู่ แอบมาครับผมเอาล่ะหอม หอมหอยมังคุด ทีนี้ นุ่มนิ่ม ไปแล้ว หวานครับผมกระเพาะปลาเป็นเมนูแล้วดิ หวานครับผม แซ่บมากเลยอืม เดี๋ยวกินด้วยไม่ได้มันเผ็ดอืม รอไฟฟ้ามาก่อนก็เป็นนอนพัดลมเนาะ ร้านบอกไปสวนน้ำกันแล้วโอ้ยมัดขึ้นดังเว้ย มัดไตดังเว้ย มัดไตอืม อืม แล้วครับผมเมนูนี้ อากาศร้อน ลองข้างหมึก ที่เป็นกึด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 ได้ครับเนี่ย มา ร้อนก็จะอดเอาครับครับ ร้อนมากก็แซ่บมากครับผม ตอนนี้ข้างหมึก ลองปะ ลองข้างหมึกปะ เนาะ เชื่อสู้ได้ บ่กล้า ได้กินหมาล่าบ่กล้าครับเคยลองแล้ว กินแล้วจำ ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเคยบวกมาแล้วหมาล่าอืม บวกมาแล้วหลาบเลย นี่ครับ สุดยอดกระเพาะปลา ใส่หมาล่า อูฮาอูฮาครับรอเย็นตาโฟเปรี้ยวหวานมาที่นี่ สุดยอด ครับมาก จับผักบุ้งปองได้ไง หอยสามลูกไปเลย อุ้ย เข้าใจ ถ้าจะตึงไป โอเคครับผม การห่อนครับผมห่อน เอาสูตรเบิ้งอากาศแค่นี้พอครับผม เสียบทุกที่กับพอป่าครับผม สุดยอดเข้ากันครับน้ำมาล่า น้ำเย็นตาโฟ เอาไปซ้อมหางเยอะ